10 คำพูดใครได้ฟังก็ต้องรัก บางครั้ง คำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถเปลี่ยนวันแย่ๆของคนคนหนึ่งให้กลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจได้ คำพูดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องหวานเลี่ยนหรือยิ่งใหญ่เกินไป แต่เป็นคำพูดจริงใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนเราต่างต้องการกำลังใจความเข้าใจและการสนับสนุนจากคนรอบตัว ดังนั้น หากคุณอยากมอบสิ่งดีๆ และสร้างความประทับใจให้ใครสักคน ลองเก็บ10 คำพูดนี้ไปใช้ดู รับรองว่าทำให้อีกฝ่ายยิ้มได้ และอาจตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจัง ฉันดีใจมากที่ได้เจอเธอในวันนี้ คำพูดง่าย ฮ่าฮ่า แต่กลับสื่อถึงความใส่ใจในทันที เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับการปรากฏตัวของเขาอย่างจริงใจ หลายครั้ง คนเราอาจรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการเรา หรือความมีตัวตนของเราไม่มีใครสังเกตเห็น เมื่อมีใครสักคนบอกว่า ฉันดีใจที่ได้เจอเธอ มันเหมือนจุดประกายความรู้สึกดีๆที่อาจถูกมองข้าม และทำให้วันนั้นของอีกฝ่ายสดใสขึ้นทันตา